นานา รับแล้วนำเงินไปทำอะไรเครียดจัดหน้าซีดมือสั่นเกือบช็อกกลางคืน ช็อกกลางห้องขัง นานาไรบีนาความดันพุ่ง 180 เครียดจัดจนเกือบช็อกสารภาพแล้วปม หมุนเงิน วนเป็น งูกินหาง นานาไรบีนาดาราสาวชื่อดังเผชิญภาวะวิกฤตด้านสุขภาพอย่างหนักขณะถูกควบคุมตัวหลังเกิดอาการเครียดรุนแรงจนวัดความดันได้สูงถึง 180 เจ้าหน้าที่ต้องเร่งเข้าช่วยเหลือก่อนที่เจ้าตัวจะยอมรับสารภาพว่านำเงินของผู้เสียหายไปใช้ส่วนตัวจริง แต่เหตุผลที่เรื่องบานปลายมาจากวงจรการหมุนเงินที่ไม่ทันจนกลายเป็นงูกินหาง วิกฤตกลางดึก ความดันพุ่ง 180 หน้าซีดมือสั่น เหตุการณ์ตึงเครียดเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา 4 ธันวาคม 2568 ขณะที่นานาไรบีนาถูกคุมขังอยู่ในห้องขังของสถานีตำรวจเธอเกิดอาการเครียดจัดอย่างเห็นได้ชัดจนร่างกายตอบสนองถึงขั้นเกือบช็อก รายงานข่าวระบุว่าเจ้าหน้าที่ต้องรีบนำตัวเธอออกมาจากห้องขังเนื่องจากเธอมีอาการหน้าซีดมือสั่นและเมื่อวัดความดันโลหิตพบว่าพุ่งสูงถึง 180 เจ้าหน้าที่ต้องพูดคุยเพื่อช่วยสงบสติอารมณ์ก่อนจะให้เธอกินยาประจำตัวเพื่อช่วยให้นอนหลับจนกระทั่งอาการดีขึ้นและขอกลับเข้าไปพักผ่อนต่อในห้องคุมขังตามเดิม ยอมรับนำเงินไปใช้จริงแต่เป็นเพราะหมุนไม่ทัน ภายหลังจากที่อาการดีขึ้นนานาไรบีนาได้มีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าเธอได้นำเงินของผู้เสียหายไปใช้ส่วนตัวจริงสาเหตุที่ทำเช่นนี้เป็นเพราะการหมุนเงินไม่ทัน เธอกล่าวว่าแม้ว่ายอดเงินทั้งหมดจะไม่สูงถึงตามที่เป็นข่าวเนื่องจากมีการใช้คืนไปบ้างแล้ว แต่ปัญหาที่แท้จริงคือการนำเงินก้อนใหม่ที่ได้มาไปใช้หนี้ให้กับเจ้าหนี้คนเก่าทำให้เกิดเป็นวงจรหนี้ที่ไม่มีวันจบสิ้นหรือที่เรียกว่าลักษณะงูกินหางซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เรื่องราวบานปลายขึ้นมา การยอมรับในครั้งนี้ของนานาไรบีนาถือเป็นการเปิดเผยความจริงถึงเบื้องหลังปัญหาทางการเงินที่ทำให้เธอต้องมาเผชิญกับคดีความและภาวะเครียดรุนแรงในขณะนี้